ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวรอบเช้า และรอบเที่ยงของมาดามยู
วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองห้าหกแปด แนวทางวันนี้วิ่งรูดศูนย์กับแปด เจาะศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง เน้นศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด เจาะแปดหนึ่ง แปดสี่ เน้นแปดสอง แปดเจ็ด ชุดสามตัว ห้าศูนย์แปด
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ